วันนี้นะคะเราตามซินแสสมปองนะคะ ไปตรวจดูการปลูกบ้านบนที่ดินเปล่าเป็นครั้งที่สองกันนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ได้ซื้อที่ดินไว้ปลูกบ้านหลังใหญ่นะคะ เพื่อรองรับครอบครัวที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ตามไปชมคลิปย้อนหลังได้ใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า ได้เลยค่ะ หลักๆแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ ซินแสต้องการไปตรวจดูแนวรั้วกับแนวประตูบ้านนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ โดยครั้งนี้นะคะ ได้นัดพบทั้งเจ้าของบ้านและผู้รับเหมาเช่นเคยค่ะ เพื่อสะดวกในการตัดสินใจหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ซินแสยังได้ให้ฤกษ์นะคะ เพื่อเริ่มก่อสร้างนะคะ และยังให้คำแนะนำที่ดีสำหรับผู้รับเหมานะคะ เพื่อให้เกิดความราบรื่นในการก่อสร้างทุกๆวันอีกด้วยค่ะ ลูกค้านะคะ พึงพอใจในความเอาใจใส่ของซินแสสมปองเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนะคะ เราลองตามไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะ
คือกำแพงฝั่งนี้ก็ทำหลังสุด
ครับ
ทีนี้ซาสัวก็จะเปลี่ยนหลังสี่กุมภาปีหน้าไป สี่กุมภาปีหน้าลงทิศเหนือเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำกำแพงหลังบ้านช่วงนี้ต้องทำก่อน ถึงจะปลอดภัย
ครับ
คือเริ่มเริ่มก่อนไปจบหลังไม่เป็นไร
อ๋อได้ครับได้
นะแล้วเราค่อยไปวางแผนทำอันนู้นในปีหน้า
ทำฝั่งนู้น
ตอนนี้เราก็เริ่มทำแนวนี้ก่อนกับข้างหน้า
อ๋อเดือนนี้เดือน
เราทำบ้านก่อนไง แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะทำกำแพงเนี่ยช้าสุดเนี่ยก็คือสามสิบมกราต้องเริ่มลุยแล้วคือของจาส่วนนี่คือถ้าเริ่มก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเล็งแนวดูว่าแนวที่พี่ขึงเอ็นไว้เนี่ยมันได้องศาไหม
ครับ
ซึ่งองศาเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดการเคลื่อนขององศาเนี่ยมันไม่ทำให้ ให้พลังในบ้านที่เราวางไว้อะเปลี่ยนอะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรโอเคงั้นเดี๋ยวผมเช็คตัวนี้ให้ก่อน
ครับ
แนวบ้านมันก็จะคล้ายๆกับแนวเดิมที่เคยวัดตรงข้างหน้าไว้นั่นแหละ
ครับ
แนวนี้ไม่เสีย
ครับ
นะบางวันอาจจะเจออะไรแปลกๆด้วยนิดๆหน่อยๆบอกเขาถ้าเขาให้ลาภก็จบที่อันนี้ไม่ได้มีอะไรมันจะเป็นองศาหรือทิศที่มีพลังในการเหนี่ยวนำพวกอีกมิติหนึ่ง ในพิธีเนี่ยเดี๋ยวเราไหว้ฟ้าดิน เจ้าของอ่ะคือดีที่สุดคือเจ้าของที่อ่ะไหว้ฟ้าดินก็ยืนหันหน้าออกอย่างนี้เลย ตั้งโต๊ะไหว้ฟ้าดินแล้วก็บอกท่านว่าเนี่ยเราจะ เริ่มดำเนินการก่อสร้าง ที่ในที่ของเราผืนนี้ขอ ฟ้าดินเนี่ยคุ้มครองเราและบริวารเพราะฉะนั้นตอน สิบเอ็ดโมงสิบอะเราไหว้ฟ้าดิน เสร็จแล้วเจ้าที่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งโต๊ะแค่ปูผ้าลงพื้นแล้วก็ไหว้เลยใช้ผ้าแดงนะโอเคเสร็จแล้วเนี่ยก็ไล่ไหว้เลยใครที่เป็นคนดูแลไล่ไหว้
ครับ
เวลาเราตอกเข็มต้องมีขุดขุดนำด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะเราก็เริ่มขุดนำเอ่อตอนที่เราขุดก่อนเนี่ยลงไปประมาณได้สักสามสิบเซน นะครับสามสิบเซนเนี่ย เอาหวังแซจี้ เผาลงไปในหลุมเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ขุดต่อได้เลย เพราะฉะนั้นไหว้ฟ้าดินไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วก็เริ่มขุดได้เลย ในช่วงที่เราจะต้องไปเจาะที่อันตรายเนี่ยให้เผาหวังแซจี้เยอะๆหน่อย หวังแซจี้เนี่ยมันจะช่วยส่งพวกสัมภเวสีไปเกิดสัมภเวสีเนี่ยนับรวมถึงไอ้พวกที่เดินอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมาที่นี่นับรวมถึงสัตว์ที่ตายในที่ผืนนี้ทุกวันแล้วก็นับรวมถึงสัตว์ที่ตายจากการที่เราทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราเผาไปประมาณวันละห้าแผ่นสิบแผ่นห้าแผ่นสิบแผ่นทุกเช้าก่อนเริ่มงานก็บอกเขาไปแค่ว่าอามารับหวังแซจี้ไปเกิดนะ มันจะช่วยลดอุบัติเหตุที่มันไม่ควรจะเกิด ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาออกแบบข้างหน้าเขาเป็นรั้วทุบหรือรั้วโปร่งคืออย่างนี้ ตำแหน่งที่ดีอะนะ จะอยู่เสาต้นนั้น จริงๆเนี่ยอยู่ประมาณแค่ตรงจุดรถสีดำอยู่อะหลังจากเสาต้นนั้นไปหรือลูกล้อตรงนั้นไปเนี่ยจะเป็นรั้วทึบเราจะทำเป็นรั้วทึบแล้วก็มีช่องช่องช่องก็ได้ คือบางคนเขามองว่าห้องครัวเนี่ยมันเป็นธาตุไฟแล้วคุณไปนอนทับบนห้องครัวเนี่ยเท่ากับไฟเผาตลอดเวลาอันนี้ไม่จริง key point สำคัญก็คืออย่านอนทับเตาไฟก็จบเพราะฉะนั้นเวลาหนีเนี่ยคือตำแหน่งที่ดีเนี่ยเรานอน เราก็แค่หลีกเลี่ยงเตาไฟปีหน้าไม่มีฤกษ์ ย้ายเข้าแบบเงียบๆเลย เออเข้ามาอยู่ได้เลยศาลพระภูมิก่อนสามสิบมกรารีบตั้งก่อนเลยก็ถือโอกาสว่าพอเราตั้งเสร็จก็ให้เขาเฝ้าที่ตรงนี้ให้ด้วยเลยพอปีหกห้าซาสัวลงทิศเหนือมันมีฤกษ์พิเศษเข้าว่าจริงแต่ว่าที่เคยทดสอบกับตัวเองคนใกล้ชิดแล้วเนี่ยคือมันมีเอฟเฟกต์เดิมที่ทดสอบกับคนใกล้ชิดเนี่ยคือแกเป็นคนขี้ ขี้บ่นอยู่แล้วอาจจะมีหงุดหงิดบ้างถึงแม้จะใช้ฤกษ์ลงไปเนี่ยแกจะขี้บ่นเป็นสามเท่า เอาไหม เออถ้าไม่เอาเราเข้าแบบเงียบๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกระต่ายนะคะเอ่อตอนนี้ทำธุรกิจขายส่งสับปะรดนะคะ ตลอดปีอยู่ที่ตลาดไทยค่ะ ชื่อร้านลุงโอดนะคะ ตอนนี้เรามาปักหลักอยู่ที่จังหวัดปทุมเนี่ยค่ะ ที่ตลาดไทยเนี่ยค่ะ เราเราขายของอยู่ที่นี่ เราก็เลยมีบ้านอยู่ที่นี่แล้ว แต่ว่าครอบครัวเราตอนนี้มันใหญ่ขึ้น ก็เลยมามาวนดู ก็เลยได้ที่แปลงนี้ถูกใจที่แปลงนี้ค่ะ คือเรามองว่าเราอยู่ได้ตลอดชีวิตอะค่ะ คือบ้านอะเราต้องอยู่ตลอดไป แล้วคือถ้าเราได้ฮวงจุ้ยที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะทำให้ธุรกิจเราอ่ะมันก็จะดีขึ้นไปด้วย แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานก็จะได้อยู่แบบสบายใจด้วยค่ะ คือคือเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบ ทางด้านนี้อยู่แล้ว ลองดูในรีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาเจออาจารย์ก็ถามเลย คือยังไม่ถามท่านอื่นนะคะ พอถามอาจารย์แล้วในรีวิวบอกว่าเดือนนึงอาจารย์รับแค่ห้าคน คือกระต่ายอ่ะโชคดีมากว่าถามวันนี้อีกสองวันอาจารย์มีคิวคือแบบเหมือนเหมือนจะได้เจออาจารย์นะคะได้เจอก็คือทุกอย่างคือไวมากแล้วก็แบบดีใจมากที่ได้เจออาจารย์สมปอง ได้ครบเลยนะคะ คือถามอาจารย์นี่อาจารย์คือบอกทุกอย่างไม่ไม่มีการแบบว่ากักไว้หรืออะไรเงี้ยคือถามอะไรอาจารย์อาจารย์ก็แนะนำตรงนี้นะตรงนี้นะ แล้วก็เราก็ชอบอยู่แล้วด้วยอะค่ะ ว่าอาจารย์เขาแนะนำแล้วเราจะได้อยู่แบบสบายใจด้วย จริง ๆ น่าจะจบครั้งที่หนึ่งไงคะแต่ว่าอาจารย์มาให้เราอีกครั้งที่สองอะคือเราประทับใจมาก มาดูมาเช็คเหมือนช่วยเราเช็คงานว่าโอเคไหมช่างที่เราเรียกมาเขาถูกถูกแบบที่เราตั้งไว้ไหมแล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยไหมคือถูกใจตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็อาจารย์ยังต่ออีกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้ฤกษ์นะ คือเรายังได้คุยอาจารย์เหมือนอาจารย์ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ วันนี้อาจารย์มาดูเรื่องของแนวรั้วประตูรั้วที่จะเข้าบ้านแล้วก็ประตูรั้วใหญ่ที่มาค่ะอาจารย์ก็จะเจอกับทีมผู้รับเหมาใช่ไหมคะก็มีการปรับเปลี่ยนคือปรับเปลี่ยนเลยดีกว่า พอเราปลูกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาปรับเปลี่ยนทีหลังมันจะส่วนตัวก็ไม่โอเค ถ้าแบบปลูกแล้วต้องมาเจาะต้องมาต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือปรับไปเลยดีที่สุดคือ ได้ที่ดินเปล่าแล้วให้อาจารย์มาดูให้คือจบเลย ถ้าใครสนใจนะคะแบบว่าหรือชื่นชอบในศาสตร์ทางด้านฮวงจุ้ยนะคะ แล้วทำธุรกิจร่วมด้วยอย่างกระต่ายนะคะ สนใจก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์แกไม่ทิ้งงานจริงๆ คืออาจารย์ไม่หนีหายไปไหนอาจารย์ยังอยู่กับเราตลอดทั้งปี ถูกใจตรงเนี้ยค่ะ <laughs> ถามอาจารย์ได้ตลอดเลย อันนี้จากใจเลยนะคะ ต้องรีบจองอาจารย์นะคะ จะบอกว่าอาจารย์นี่คิวแน่นมาก แต่ว่าก็คือจะดวงจะได้เจอกันนะคะ ก็จะได้เจอกันแน่นอนค่ะ